พี่น้องกับบรรยากาศที่ัวอีสานยัยเพนเด้อค่ะมาเบิ่งว่าสามียัยเพนเผุนสิเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะสามียัยเพนเผุนสิฮัทหนึ่งขหนียวเด้อค่ะเด้อทุกคนฝลังสิฮัทหนึ่งขหนียวค่ะมักข้าวเหนียนวเนาะค่ะเนาะอืมฮันนี้ Yes สวัสดีทู FC เฮา <Hello. laughs> <laughs> สวัสดีครับ <laughs> <laughs> มือค้าเชาข้าวเหนียนวเนาะค่ะเนาะะอ <laughs> ยู่ว่า You want to try make a sticky rice? Yes, I like sticky rice. Wow. Okay. <laughs> Put in here. <laughs> yeah. Yeah, but not take out water first? Yeah, take out water. Go a little bit. Take rice, go there a little bit, little bit, and take water out after. You mean go like this? Yeah, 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 yeah. <laughs> เบนนิ่งฝรั่งจิ้มข้าวเหนียวเด้อค่ะทุกคนย่าย่าโอเคพอาะจิ้มข้าวเหนียวกินเองเนาะคะ่ะเนาะพอดีกินข้าวเหนียวกับถอดไก่คนะ่ะทุกคนกูดกูดกูดว้าวหมายถ้าจะบ่นแค้นดูเอ๊ะมีติ่ I don't know we not eat yet <laughs> e don't know if I do You can do. I know <laughs> ทุกคน โอเคยาลาแดดลาแดดพุดแดดพุดแดดยาหนึ่งขอนียวค่ะทุกคนปฏิทินขอนียวกับทอดหน่องไก่เนาะค่ะเนาะกินง่ายๆเลยค่ะทุกคนสามียังเกินกูดกูดกูดยาเคตติควอเทอร์เอา บื้องค่ะทุกคนว่าเพิ่นจีน,นึ่งเขาเหนียวเด้กจีนโเ,เนาะค่ะเนาะข้างแรกข้างแรกเด้อค่ะเด้อะข้างแรกของสามียายเพ็ญหนึ่งเขาเหนียวค่ะเพิ่นอยากเลี้ยงลูกค่ะทุกคนอยู่วันทูไพร์อ่ะค่ะนี่วันทูเลอระเนาะเพิ่นอยากจีเลี้ยงลูกเพิ่นอยากจีเพี้ยนว่ะอยากอ่อเน้นอ่ะเอาเอาแต่พุดแดย์ค่ะนี่พุดออร่ไรอ่ะเพื่อเดย์ย่า กูดกูดกูดสุกเคส e a เคย่าพุทโตย่าโอ้กูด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  How many hour have to put in water? Not hour about t 0 minutes No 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 from last night Oh from last night I do last night many hour <laughs> all night ไปถามเนาะคะ่ะเนาะว่าเซ่โดนปนดไอเขา่าจะเป็นกัดเซ่แต่เต่มือขึ้นเนาะคะ่ะเนาะหลายชั่วโมงว่า you can do about two hour half or three hour หานี่อย่า three hour อย่ามีเลดีทูเม็กซิกันตีไรเอาเขา่าเอาเข่าตั้งไฟเลยค่ะทุกคน <laughs> โอ้ยฝ่ายใหญ่เอ้ย ơi, คือคัก อีสานฮักเล็กเใาญะไงคุณทีม YouTube วิลกูดว้าวลูกไรไทยพี่ผูว I'm too tall to be Thai people <laughs> Yeah, c l o รตว้าว w wow. To Cover to make hot Yeah and then wait what how long about 70 <How many? S 1> minutes เบิกแกไปละ a f t อปเตอร์20นาทียามี n ready yeah Okay so that would be 11:47 Yeah Okay I will check you in 20 minutes Okay Good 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 Take the Take <room. S 2> Yes ยุไรสกิ๊กสิไรทูเนาะ Yes อยากอยากกินขอนิ่งข้าวทุกคน มันหนึ่งเองเนาะค่ะเนาอะอยากเรียนอยากเรียนลหลูนํำอยากลองเ mm. บิง้ง Sticky rice good anytime Mango sticky rice Yes อยู่แฮมแมงโก้ย่ะย่ะ้าวเพิ่นมีบะหมวนสุปพอกนะคะทุกคนแต่ว่าเพินบบพ่นเอาลำแดกเพิ่นจะกินกับทอดไก่เนาะค่ะเนาะทุกคนทำเบ,บิง้งเขาเหนียวฟีมือฝรั่งหนึ่งเด้อค่ะเด้อว่าสิสุกออกว่าเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะทำเบ,บิ้งกันเนาะ

อีกประมาณ5นาทีหมอเยอะไม่สองนาที5นาทีค <laughs> ุณบอกว่า20นาทีสองนาทีสองนาทีจะเป็นไปเถียงเรานะคะน้องจะเป็นจะเป็นไปเมื่อกี้นักการตอนหลังเราเปะอะไแต่ทุกคนจะเป็นเราอีกหานาทีแล้วไปอีกสองนาทีฟอร์มร่วมไทไม่ท้ายไทเยอะอะไรใหญ่เลยเห็ดจินเองนะค่ัวอีสานนะคะน้อ ทอดไก่ลูกกุณลูกกุณทอดไก่สิก็ติไลด์โอ้เจ็บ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 ไทยบรคเฟสดิทไทยพี่ปูอยดิคุณทีมอ e s, <S, <laughs> <S, <He is>. <S You look good t o d a F.C.F.C. ีเอฟซีเทอยู่ thank you SC. s อฟซีแง่แล้วนาะพ่ัเนาะ no I thought they're supposed to take rice put on something go no. yeah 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 red no เพราะไงเพราะไงอยากกินข้าวเหนียวกับทอดไก่เนาะค่อเนะนึ่งข้าเหนียวเองเลยค่ะทุกคน โอ้ยก็ดีแท้กินง่ายอยู่ง่ายจังสี่แหละดีแล้วดีแล้วค่ะอิซีสิ wife happy too เนาะ wife happy husband happy good บรรยากาศบ้านยายเพนมือหนีมีแดดเนาะค่ะเนาะมีแดดแต่ก็มีลมเนาะค่ะเด้อทุกคนมีลมค่ะ มีลมมีลมพลังอยากองเขาเดียว2นาที <laughs> already or not you want <laughs> for a o n l 20 m i นาที or tie 20 m i นาทีถ้าเวลาที่ใส่เขาเนาะเขาเนาะแต่เบอร์ฝรั่งใส่เขาขังแรกได้ขั้นเด้อทุกคนจะเป็นยังไง <laughs> เราเราเพเห็ดดอกค่ะแต่ว่าเราอนา,นอ,อนาคตเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องเห็ดเป็นแหนซูยางที่เป็นกับพญามิตรสวนเราหล่ละค่ะอยังที่เรามักกินไกน่กับสีส้มเราเห็ดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราอยู่มาอยู่วันเท่านั้น YeahSo what what time did how do you know does it have to be <With> time or can you look at it and say o h it's สิเห <hour> ็นเ open yeah careful แค่ฟูพาวลูกพาวลูกนาหนุนหนุนย่าย่าย่าโอเคฟอร์ทํปุ๊อ่าโอเคใส่กระดุเด้อพอหญ่เด้อกูอะไรเนีโอเคสต็อปเดสเยอะใช่สต็อปเด็ดโอเคใส่ใส่กระดุนี่แหละน t อ Yeah.

Just doop. Yeah. Little bit. Salo. Yeah. Oh cool. Okay, kuen. why do you have to do this? Because you you, you see to make rice happy? Yeah. <laughs> Are you happy now? <laughs> yes, I want to make you happy. ยูจ yeah, yeah, yeah. uh ียูฟมว t ขับเไ่อย e ่มฟเ t านขับเอารไปคมไรเดอพอหญยเดอมันฉีดเละมันเซบอย่าดูเลยเด็ดเ3ที o 2 i า ยายเพ่นก็คือสบายไป็นนาแช่เนาะบาทที่นี่เนาะผัวกันหนึ่งเข่าเหนียวจินเป็นโอ้ยกับเข่าก็เฮ็ดจินเป็นโอ้ยยายเพ่นสบายค่ะทุกคนเบิ่งเนื้อค่ะเด้อะาอนี้ยายเพ่นใส่เขา่าหนึ่งเข่าเหนียวเองะนะคะใส่เองพอ really good. Wow. Good <c oughs> <c oughs> ร้อมเข่าทาเข่าทาวิลลี่กูดว้าวกูชอบให้กูฮ่าเสมือนวิลลี่ ไอวิล really laugh. yeah? like oh. sure? sure ิ yes, ุลากฮูเซเดอยูเซเดมานิทามวินมีเอะห้าวยห้าวยเซแไรเดยยูยชัวอย่ชัวยู100เอร์เซนยูยูกุด่ะเยอะเนียแล้วนะน้องโอเค h m y i n e s i h เอ I think okay now now what y e a ะ put inside, inside yeah You're not hot? Your hand not hot? Do let no, it, up to uh, it's too hot. Up to you. Ah, Who's who doing, who doing this? <laughs> if it's up to me, then okay. I do. Okay, i like okay. Wow. Oh, I know what you're. You want me to go? Do you? Do you? No. Okay, just quick. Yeah oh yeah any fish i don't know yeah wow oh you're secretly <laughs> like soft soft yeah mm. yep eat more Try more soft or not soft take a little wow look mm. cool. look cool. show fc mm. show fc โยฮีซ like? like. <laughs> ีว <t ui> wow. mm ัด hmm. ว <laughs> <laughs> <yeah>, <t ui> yeah. mm ัดลูกไลยสเกตสีไลอู้ยเบิ้งเข่าเหนียวแล้วค่ะทุกคนอุ้ยนิ่มมากนิ่มมากนิ่มมากอ่อนว้าวอืมอร่อยอร่อยอ้ินใหญ่เลยค่ะทุกคนเอ้เม็ดข้อไก่ยะอืมว้าว พั้วอีสานนิดก่อเด้อทุกคนเห็ดจิ้มยู่พ้วอีสานเนาะก่อนเนาะอีสานมีหนึ่งข้าวเหนียวสิดตทอดน่องไก่เนาะค่ะทอดทอดน่องไก่ไก่ยูซี่ทอดทอดน่องไก่ไก่เอ,แอน็นข้าวเหนียวข้าวเหนียว Yeah, sticky rice. Om Om Nung. Nung. Khao Niao Khao Niao Eng Eng Am Cup Cup. I mean I make sticky rice. Yes, but see my wife say I make you thought guy, I make you sticky rice. But L-S-C-C is husband make gourd guy. <laughs> Husband made, yeah. Yeah. Not made. I feel. Oh, ah, you just boss. You just boss. I, <laughs> no, I, everyone know you make. <laughs> <laughs> yes, but you tell me you make. No. Me. Yes. you I say, not. oh, I made you. No, I mm. say husband Thai to make spaghetti like. เย่ใหญเอ้ยเนาะโอ๊ยพ่ใหญ่ก็สิว่าอีกยายเพิ่นกติดล่ะเฮ้ยยาเป็นติดปากนะพะเนาะคุณทีม yes ดวดทอดไก่ฮาวลุก ready to eat อ่อเนาะอ้าวๆๆนัทมี่อิลบิตมอร์ดาร์กเยโอเคกะดิร์นดิสวันเยิร์นดิิร์นเทิร์นเทิร์นกลับ and i want to turn เหนไแก่ฟูแกฟูขอเนียวเราหนุ่มหนุ่มค่ะทุกคนเราหนึ่งเราหลางเราหลางเองเราหลางเองหนึ่งเองทรายเองนาะค่ะเนาะทุกคนนุ่มกอนนุ่มมากๆค่ะเรามีงมูนงซุปพร้อมเนาะค่ะเนาะจะงเป็นเจดีเห็ดข้าเหนียวข้าเหนียวมะม่วงให้เรากินนะค่ะทุกคนกินไม่ n g m มาสติ k y r ว c e cold สนุกด้วยเนาะ <laughs> เปิดเปิดทิบเขาแล้วดูวนนวเน้มหนาย,ยายเพ็ญแล้วว่าเปิดเห้มันเย็นเดี๋ยววันจน <laughs> เปิดให้นวเหนียวเราเย็นแล้วว้าจลิ่นดียายเพ็นกลับมาทถาไทยพี่น้องก,กับบรรยากาศอยู่คัวอีสานของยายเพ็ญเนาะคะนะ่ะเนาะสามีหนึ่งเขาเหนียวกินเองค่ะทุกคนกับทอดไก่เนาะคะ่ะ <laughs> We h a v ติเ s กุ g o ายเอ e ซี จีบหน้าพอกันไหมเวียดไอท็อกเฟิร์สโอเคคจีบหน้าพอกันไหมเนาะค่ะจีมียายเป็นก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนทุกคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียพรัะมโนก็ขอให้รักษาสุขภาพเลยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฮันนี้ Yes Say g o o บายสวัสดีครับ goodbye time for Tim to eat some Thor guy and sticky rice. Khao meal. Khao meal. Khao meal. Home. Home. No. No. Eng. Eng. In. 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 to open again. And tell FTC you, See you, later. Goodbye. Thank you. <laughs>